ปรากฏว่าคนตาสีฟ้าไม่ได้มีตาสีฟ้า ไม่ใช่ว่าตาสีน้ำตาลมีเม็ดสีสีน้ำตาล และตาสีฟ้ามีเม็ดสีสีฟ้า ม่านตาของดวงตาซึ่งเป็นส่วนที่มีสีประกอบด้วยสองชั้น ชั้นหนึ่งอยู่ที่ด้านหน้าและด้านหลัง และอีกชั้นอยู่ตรงกลาง เรียกว่าสโตรมา แต่ละชั้นมีเมลานินอยู่บ้าง เมลานินคือเม็ดสีในร่างกายของคุณที่กำหนดสีผิว ผม และสีตาของคุณ เมลานินช่วยปกป้องดวงตาของคุณจากแสงแดด เกือบทุกคนมีเม็ดสีสีน้ำตาลเข้มหรือเหลืองอยู่ที่ชั้นหลังของม่านตา แต่ชั้นด้านหน้าจะเป็นตัวกำหนดสีตาของคุณ และปริมาณของเมลานินที่นั่นจะเป็นตัวกำหนด คนตาสีน้ำตาลมีเมลานินมากในม่านตาทั้งสองชั้น คนตาสีฟ้าไม่มีเมลานินในชั้นหน้า โดยพื้นฐานแล้วดวงตาของพวกเขาไม่มีสี แต่ดูเหมือนเป็นสีฟ้าเพราะการกระจายของแสง นี่คือกระบวนการชั้นหลังและชั้นหน้าของตาสีน้ำตาลมีเมลานิน เมื่อแสงเข้าสู่ม่านตา แสงส่วนใหญ่จะถูกดูดกลืนเข้าไป และตาก็จะดูเป็นสีน้ำตาลเหมือนเดิม สิ่งนี้แตกต่างออกไปสำหรับคนตาสีฟ้า ชั้นหลังมีเมลานินอยู่บ้าง แต่ชั้นหน้าไม่มี สโตรมาที่อยู่ระหว่างทั้งสองชั้นมีอนุภาคบางตัวที่ทำปฏิกิริยากับแสง เพราะงั้นแสงที่ส่องเข้ามาจะไม่ถูกดูดกลืน แต่จะสะท้อนกลับหรือกระจายออกไป ทำให้ดวงตาดูเป็นสีฟ้า นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมท้องฟ้าหรือน้ำจึงดูเป็นสีฟ้าด้วยหากอนุภาคในสโตรมามีขนาดใหญ่กว่า พวกมันจะกระจายแสงสีขาวไปด้วย เมื่อรวมกันแล้ว สีฟ้าและสีขาวที่กระจายนั้น ทำให้ดวงตาดูเป็นสีเทา ลองคิดถึงท้องฟ้าอีกครั้ง เวลามีเมฆขาวปกคลุมท้องฟ้ามากๆ มันก็จะดูเป็นสีเทาเช่นกัน ตาสีเขียวมีเม็ดสีสีเหลืองเล็กน้อยที่ชั้นหน้าของม่านตา เพราะงั้นเมื่อแสงเข้ามา บางส่วนก็ถูกดูดกลืน แต่บางส่วนก็สะท้อนกลับเม็ดสีสีเหลืองผสมกับสีฟ้าที่สะท้อนแสงทำให้เป็นสีเขียว ส่วนตาสีน้ำตาลอ่อนก็คือเม็ดสีสีน้ำตาลกับสีเหลืองเล็กน้อย และการสะท้อนแสงสีฟ้าอีกเล็กน้อย มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ไม่มีคนตาสีฟ้าอยู่เลย นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าแต่เดิมนั้น มนุษย์ทุกคนมีตาสีน้ำตาล แต่แล้วเมื่อประมาณ หนึ่งหมื่น ปีที่แล้ว คนที่มีดวงตาสีฟ้าก็ปรากฏตัวขึ้น ตอนนี้สีฟ้าเป็นสีตาที่พบบ่อยเป็นอันดับสอง โดยมีประชากร แปดเปอร์เซ็นต์ ที่มีตาสีฟ้าถึงอย่างนั้นมนุษย์ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีดวงตาสีน้ำตาล แต่เราเปลี่ยนจากการไม่มีคนตาสีฟ้าเลยมาเป็นมีประมาณ เจ็ดร้อย ล้านคน นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าการกลายพันธุ์ทางพันธุกรรมบางอย่างเกิดขึ้นจากการผลิตเมลานินได้อย่างจำกัดในคนหลายคน เมื่อคนสองคนที่มีลักษณะเช่นนี้มาพบกัน มนุษย์คนแรกที่มีดวงตาสีฟ้าก็ถือกำเนิดขึ้น เรารับยีนครึ่งหนึ่งมาจากแม่และอีกครึ่งหนึ่งมาจากพ่อ ยีนที่รับผิดชอบต่อตาสีนั้นเกี่ยวข้องกับการผลิตและการจัดเก็บเมลานิน ซึ่งมีอยู่ แปด ยีน เพื่อให้เข้าใจง่ายให้นับยีนเหล่านี้ทั้งหมดเป็นหนึ่งเดียว มันแบ่งได้เป็นสองประเภท ตัวแรกคือ เอ ตัวใหญ่ที่สร้างเมลานินได้เยอะ แปลว่ามีตาสีน้ำตาล มันเป็นยีนเด่น อีกตัวหนึ่งคือ A ตัวเล็ก ซึ่งไม่สร้างเมลานิน และไม่ตาสีฟ้า มันเป็นยีนด้อย ในตอนแรก ทุกคนมียีนที่ดูเหมือน A ตัวใหญ่บวกกับ A ตัวใหญ่อีกตัวหนึ่ง คนทุกรุ่นรับ A ตัวใหญ่หนึ่งตัวจากแม่ และ A ตัวใหญ่หนึ่งตัวจากพ่อ และทุกคนก็มีตาสีน้ำตาล จากนั้นเมื่อเกิดการกลายพันธุ์ บางคนก็ได้รับยีนด้อยของดวงตาสีฟ้า A ตัวเล็ก ตอนนี้บางคนมีส่วนผสมของ A ตัวใหญ่กับ A ตัวเล็ก แต่ดวงตาของพวกเขายังคงเป็นสีน้ำตาลอยู่ เพราะมันเป็นยีนเด่น จึงไม่มีผลอะไรกับคุณโดยส่วนตัวหากคุณมียีนนี้ แต่คุณจะถ่ายทอดต่อไปได้ ตอนนี้มีคนหนึ่งที่มียีนตาสีฟ้า และพวกเขาพบคนที่ไม่มีตาสีฟ้า คู่นี้มีโอกาสเท่ากันในการถ่ายทอดยีนทั้งสองประเภทไปสู่เชื้อสายของพวกเขา แต่ไม่ว่าในกรณีใดก็ตาม ลูกหลานของพวกเขาจะมีตาสีน้ำตาล แต่ถ้าคนที่มียีนที่มีเมลานินต่ำพบกับคนที่มียีนที่มีเมลานินต่ำเช่นกัน เรื่องราวจะแตกต่างออกไป มีความเป็นไปได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ลูกของพวกเขาจะยังมีตาสีน้ำตาล เพราะจะมีการรวมกันของ A ตัวใหญ่กับ A ตัวเล็ก หรือของ A ตัวใหญ่สองตัว แต่ความเป็นไปได้อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่พวกเขาจะได้รับ A ตัวเล็กสองตัวรวมกัน และจะมีตาสีฟ้า นั่นคือกระบวนการที่นักวิทยาศาสตร์คิดว่า คนที่มีตาสีฟ้าคนแรกเกิดขึ้น แรกสุดมีการกลายพันธุ์เกิดขึ้น จากนั้นคนสองคนที่มีการกลายพันธุ์ที่หายากนี้ต้องพบกันและสร้างครอบครัว เป็นไปได้มากว่ามันเกิดขึ้นในยุโรป ประเทศในยุโรปยังคงเป็นประเทศที่มีสัดส่วนคนตาสีฟ้ามากที่สุด โดยเฉลี่ยแล้ว แปดเปอร์เซ็นต์ ของคนในโลกมีตาสีฟ้า ในสหรัฐอเมริกา ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรมีตาสีฟ้า แต่ในฟินแลนด์และเอสโตเนีย ประชากรกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีตาสีฟ้า เพราะงั้นถึงแม้จะมีคนตาสีฟ้าไม่มากนัก แต่ก็ไม่ได้หายไป ในทางตรงกันข้าม เรามีคนตาสีฟ้ามากขึ้น มีคนจำนวนมากที่กลายพันธุ์ทำให้เกิดสีตาสีฟ้า แม้ว่าตาของพวกเขาเองจะเป็นสีน้ำตาลก็ตาม เพราะงั้นพวกเขาก็ส่งต่อยีนนี้ได้ เช่นเดียวกับคนผมแดง ทั่วโลกมีคนผมแดง หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ แต่ในไอร์แลนด์และสกอตแลนด์มีมากกว่านั้น โดยมีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ในไอร์แลนด์และ หกเปอร์เซ็นต์ ในสกอตแลนด์ ผมสีแดงก็เกิดจากการกลายพันธุ์เช่นกัน มันทำให้การผลิตเม็ดสีสีเข้มที่เรียกว่ายูเมลานินลดลง คนผมแดงจึงมักมีผิวซีดด้วย การกลายพันธุ์แบบเดียวกันนี้ยังเพิ่มการผลิตฟีโอเมลานิน ซึ่งเป็นเม็ดสีที่ทำให้ผมมีสีแดง เม็ดสีนี้ยังเป็นสาเหตุของกระอีกด้วย มันเป็นสิ่งปกป้องผิวจากแสงแดด ภายใต้แสงแดด เซลล์จะเริ่มผลิตเมลานินมากขึ้น เพื่อทำให้ผิวคล้ำขึ้น และปกป้องผิวจากแสงแดด นั่นเป็นสาเหตุที่ผู้คนมีกระมากขึ้น ในช่วงเวลาที่มีแดดจัดของปี เช่นเดียวกับตาสีฟ้า การกลายพันธุ์ของการมีผมสีแดงนั้นเป็นยีนด้อย และบางคนก็มีมันโดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำ เราไม่มีทางรู้ว่ามีอะไรอยู่ในตัวเราบ้าง มันจึงยากที่จะคาดเดาว่าลูกหลานของเราจะมีหน้าตาเป็นยังไง ความสามารถในการดื่มนมและกินผลิตภัณฑ์จากนมเป็นคุณสมบัติพิเศษที่บางคนได้รับมาจากการกลายพันธุ์อีกเช่นกัน เมื่อหลายหมื่นปีก่อน เมื่อมนุษย์โตขึ้น พวกเขาจะสูญเสียความสามารถในการย่อยนมและผลิตภัณฑ์จากนม เพราะพวกเขาพัฒนาอาการแพ้แลคโตส ไม่มีใครดื่มนมได้ โดยไม่รู้สึกไม่สบายหลังจากนั้น จนกระทั่งเมื่อประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่น ปีก่อน เมื่อการทำฟาร์มกลายเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของผู้คน การกลายพันธุ์ก็เกิดขึ้นอีกครั้งมันนำไปสู่การย่อยแลคโตสได้ ทำให้ผู้ใหญ่ย่อยแลคโตสได้โดยไม่มีปัญหาอะไร แต่ถึงตอนนี้มีผู้ใหญ่เพียง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ย่อยแลคโตสได้ ลองนึกภาพคนที่มีสีผมและสีตาต่างกัน มีรูปร่าง ใบหน้า และจมูกที่ต่างกันสิ เราทุกคนแตกต่างกัน แต่มนุษย์ทุกคนมีความเหมือนกัน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในจีโนมของพวกเขา ความแตกต่างทั้งหมดในพวกเราเกิดจากความแตกต่างเพียง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของจีโนมนอกจากนี้เรายังมี ดี เอ็น เอ ของเราประมาณ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับลิงชิมแปนซีด้วย และประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับแมวพันธุ์อาบิสซีเนียน การกลายพันธุ์ทำให้เราเป็นเรา เมื่อหลายล้านปีก่อน การกลายพันธุ์ในสองยีนเริ่มสร้างโปรตีนที่ย้ายกลูโคสจากกล้ามเนื้อไปยังสมอง การไหลของกลูโคสนี้ช่วยกระตุ้นการพัฒนาของสมอง และทำให้สมองโตขึ้นอีกหนึ่งการกลายพันธุ์ที่เกิดขึ้นภายหลังเล็กน้อย ช่วยเพิ่มความคล่องแคล่วของมนุษย์ ทำให้ควบคุมมือของเราได้ดีขึ้น และเขียนได้ในที่สุด การกลายพันธุ์ที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณ สามถึงสี่ ล้านปีก่อน ช่วยให้เรามีขนตามร่างกายน้อยลง การกลายพันธุ์อีกอย่างช่วยให้เราเรียนรู้วิธีการพูด ตัวอย่างเช่น เอฟมีถุงลมที่ทำให้มันส่งเสียงดังได้แต่ถุงลมเหล่านี้ไม่ได้ทำให้พูดเสียงสระที่มีลักษณะเฉพาะและปรับเปลี่ยนคำพูดได้ มนุษย์สูญเสียถุงลมนี้ไป และพวกเขาก็เรียนรู้ที่จะพูดได้ เรายังคงวิวัฒนาการไปเรื่อยๆ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามนุษย์จะเรียนรู้ที่จะสร้างผลกระทบต่อจีโนมธรรมชาติ และจะเลือกรูปร่างหน้าตาของตัวเองได้ นี้อาจทำให้รูปลักษณ์ของคนส่วนใหญ่เป็นเรื่องของแฟชั่นมากกว่าสิ่งอื่น ซึ่งหมายความว่าเราอาจดูคล้ายกันมากกว่าที่เคยแต่นอกเหนือจากนั้น ถ้าเรายอมให้ตัวเองมีวิวัฒนาการตามธรรมชาติ นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าเราจะกลายพันธุ์เพื่อให้เข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ ด้วยความกระตือรือร้นของมนุษย์ในการตั้งรกรากในดาวเคราะห์ดวงอื่น เราก็อาจจะบรรลุเป้าหมายนั้นได้หากมนุษย์เริ่มอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ในที่ที่มีแสงแดดน้อย ดวงตาของมนุษย์ก็จะใหญ่ขึ้น ผิวของเราอาจจะเข้มขึ้นเพื่อปกป้องมนุษย์จากรังสี ยู วี ที่อยู่นอกชั้นโอโซนที่ปกป้องโลก รูจมูกของเราอาจใหญ่ขึ้นเพื่อให้หายใจได้ง่ายขึ้นด้วย